คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าแบบพอมีไอเดียดีๆ ผุดขึ้นมาเนี่ย มันมักจะมีเสียงในหัวตามมาว่า เดี๋ยวก่อน รออีกนิดดีกว่า รอให้พร้อมกว่านี้
อืม ใช่เลยค่ะ
รอเงินทุน รอคน รอจังหวะเหมาะๆอะไรแบบนี้ แต่พอเราหันไปมองคนที่เขาสำเร็จมากๆ ระดับโลกเนี่ยนะ
ค่ะ
หลายคนเลยดูเหมือนเขาจะกระโดดลงไปทำเลยนะ ทั้งที่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีครบทุกอย่างเลย มันยังไงกันแน่ครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันเหมือนจะขัดขัดกันอยู่ในความรู้สึกของคนส่วนใหญ่เลยนะคะ คือเรามักจะถูกสอนว่าต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดใช่ไหมคะ
ครับ ต้องพร้อมที่สุด
แต่ในโลกความเป็นจริงแล้วเนี่ยความพร้อมแบบ100%เต็มๆเนี่ยมันอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้นะคะ
อืม
สิ่งที่อาจจะแยกคนลงมือทำจริง ๆ ออกจากคนที่ได้แต่คิด อาจจะไม่ใช่ความพร้อมที่สมบูรณ์แบบอะไรขนาดนั้น แต่เป็นความกล้านะคะ
ความกล้า
ความกล้าที่จะเริ่มในตอนที่มันยังไม่สมบูรณ์ แล้วก็ไปเรียนรู้เอาข้างหน้า
งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่าครับ ว่าทำไมการรอให้พร้อมเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดเสมอไป
ค่ะ
แล้วอะไรล่ะ คือพลังที่ทำให้คนอย่างเจฟเบโซสหรืออย่างซาร่าเบลกลีย์เขากล้าเสี่ยง กล้าเริ่มทั้งนั้นที่ตอนนั้นสถานการณ์มันก็ไม่ได้ดูดีเลยนะ
ใช่ค่ะ มันมีอะไรมากกว่านั้น
อะไรคือสิ่งที่พวกเขาเห็นต่างออกไป
มันไม่ใช่แค่เรื่องความกล้าอย่างเดียวนะคะ แต่มันเป็นมุมมองต่อความเสี่ยง แล้วก็การเรียนรู้ที่มันต่างกันออกไปนะคะ
ต่างกันยังไงครับ
คือคนทั่วไปอาจจะมองว่า เฮ้ยเริ่มทั้งที่ยังไม่พร้อมเนี่ย มันเสี่ยงสูงมากเลยนะ
ครับ ใช่เลย
แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาอาจจะมองกลับกันเลยค่ะว่า การไม่เริ่มอะไรเลยต่างหากคือความเสี่ยงที่แท้จริง
อ๋อ ไม่เริ่มนี่เสี่ยงกว่า
ใช่ค่ะ เพราะนั่นมันหมายถึงเราเสียโอกาสไปเลยนะ โอกาสที่จะเรียนรู้ โอกาสที่จะเติบโต คือเสียไปหมดเลย ลองคิดตามดูนะคะว่าทำไมความพร้อม100%มันถึงดูเหมือนไม่มีอยู่จริง
ครับ
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าโลกเรามันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลยค่ะ คุณว่าไหม
เร็วมากครับ เดี๋ยวนี้ยิ่งเร็ว
ใช่ค่ะ ทั้งความต้องการตลาด เทคโนโลยีใหม่ๆ คู่แข่งก็เกิดขึ้นตลอดเวลาคือ แผนที่เราคิดว่า โห สมบูรณ์แบบสุดๆ วันนี้เนี่ย
ครับ
พรุ่งนี้มันอาจจะใช้ไม่ได้แล้วก็ได้นะคะ การรอให้ทุกปัจจัยมันลงตัวเป๊ะๆเนี่ย มันเหมือนเรารอในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ
ผมนึกภาพออกเลยครับ เหมือนรอให้ไฟเขียวทุกแยกก่อนค่อยออกจากบ้านงี้เลยครับ
อารมณ์นั้นเลยค่ะ <laughs>
ไม่มีทางเกิดขึ้นจริง อย่างตัวอย่างเจฟเบโซสตอนเริ่ม Amazon นี่ชัดเลยนะฮะ เขาไม่ได้รอสร้างโกดังใหญ่ๆ มีระบบส่งของครบวงจร
ไม่เลยค่ะ
แต่เริ่มง่ายๆเลย ขายหนังสือในโรงรถ ทรัพยากรก็จำกัดมากๆ แต่ แต่ที่สำคัญคือเขาเริ่มไงครับ
ใช่ค่ะ จุดนั้นเลย
พอเริ่มปุ๊บ มันก็ได้ข้อมูลจริงจากตลาด ได้รู้ว่าอะไร work ไม่ work แล้วค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ ขยายไปทีละนิด
หรืออย่างซาร่าแบล็กลีย์ตอนคิด Spanx ขึ้นมาเนี่ยนะคะ เธอมีแค่ไอเดียจริง ๆ ค่ะ กับเงินเก็บส่วนตัวแล้วก็ความเชื่อมั่นมาก ๆ ในสิ่งที่ทำ
ครับ
ถึงแม้จะโดนโรงงานปฏิเสธตั้งหลายที่ แต่เธอก็ไม่หยุดนะคะ เธอลองผิดลองถูกหาวิธีผลิตเองเริ่มเล็ก ๆ ก่อน
โห สุดยอด
จนพิสูจน์ให้เห็นว่าเออผลิตภัณฑ์นี้มันเป็นที่ต้องการจริง ๆ นะ ถ้าเธอมัวแต่รอ รอให้ทุกอย่างพร้อม รอคนเชื่อ รอโรงงานใหญ่ตอบรับ โปรเจกต์นี้อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ
แสดงว่าหัวใจสำคัญอาจจะไม่ได้อยู่ที่การมีครบทุกอย่างตั้งแต่แรก แต่เป็นการใช้สิ่งที่มีอยู่เริ่มให้เร็วที่สุด เพื่อเก็บข้อมูลจริง
ใช่ค่ะ
แล้วเอาข้อมูลนั้นมาพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ เหมือนสร้างเครื่องบินไปบินไปอย่างนี้นะครับ
ฮ่าฮ่าอาจจะฟังดูน่ากลัวนะคะ แต่มันคือกระบวนการเรียนรู้ที่เร็วที่สุดเลยค่ะ
ครับ
เพราะเราได้ feedback โดยตรงเลยจากการลงมือทำจริง ไม่ใช่แค่การคาดการณ์อยู่บนกระดาษเฉยๆ คนเหล่านี้เขาไม่ได้กลัวความไม่สมบูรณ์แบบนะคะ แต่เขาใช้มันเป็นจุดเริ่มต้นเพื่อไปสร้างความสมบูรณ์แบบในอนาคตเอา มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ คือความเข้าใจผิดที่ว่าการเริ่มต้นเนี่ยมันต้องยิ่งใหญ่เสมอไป
อ๋อครับ
หลายคนติดกับดักความคิดนี้นะคะ คิดว่าถ้าจะทำธุรกิจต้องเปิดตัวให้ปัง ออฟฟิศต้องสวย ทีมงานต้องครบ
ใช่ใช่มีภาพในหัวแบบนั้น
แต่พอเราไปดูเรื่องราวความสำเร็จจริง ๆ ส่วนใหญ่นะคะ มันเริ่มจากก้าวเล็ก ๆ ค่ะ เล็กมากๆ จนแทบไม่มีใครสังเกตด้วยซ้ำ
อันนี้ผมเห็นด้วยเลยครับ อย่าง Howard Schultz กับ Starbucks เนี่ยก็ไม่ได้เริ่มแบบมีร้านเป็นพันสาขาเลยนะ
ใช่ค่ะร้านเล็ก
แต่เริ่มจากร้านกาแฟเล็กๆ ร้านเดียวที่ซีแอตเทิลเขาค่อยๆ ลองคอนเซปต์ปรับปรุงประสบการณ์ลูกค้า แล้วถึงค่อยขยายสาขาอย่างระมัดระวังเลย ก้าวแรก ๆ อาจจะดูธรรมดามาก
ๆ ค่ะ ธรรมดาจริง ๆ
แต่ก้าวนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติวัฒนธรรมกาแฟทั่วโลกเลย
หรืออย่าง J.K. Rowling ที่เริ่มร่างเรื่อง Harry Potter บนกระดาษเช็ดปาก ตอนนั้นชีวิตเธอลำบากมากเลยนะคะ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล
ครับ ได้ยินมาเหมือนกัน
แถมยังถูกสำนักพิมพ์ปฏิเสธนับครั้งไม่ถ้วนอีก แต่การเริ่มเขียนของเธอแม้จะในสภาพที่ดูไม่พร้อมที่สุดเลยเนี่ย คือจุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆ
อืม
ถ้าเธอรอ รอให้ชีวิตลงตัวก่อน รอให้พร้อมกว่านี้ โลกเราอาจจะไม่มีพ่อมดน้อยคนนี้ได้ก็ได้นะคะ
แปลว่า ก้าวแรกเนี่ยไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ ขอแค่กล้าก้าวออกไปก่อน
ถูกต้องค่ะ
แล้วโมเมนตัมจากการลงมือทำมันจะค่อยๆ พาเราไปข้างหน้าเอง
ใช่เลยค่ะ พลังของก้าวเล็กๆ คือมันช่วยลดความกลัวลงได้นะคะทำให้เราเริ่มได้ง่ายขึ้น
ครับ
และทุกๆก้าวที่สำเร็จ ถึงแม้มันจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม มันจะสร้างความมั่นใจให้เรากล้าก้าวต่อไปที่ใหญ่ขึ้นเรื่อย
อ๋อ
ก้าวแรกจึงสำคัญที่สุดค่ะ ไม่ใช่เพราะมันยิ่งใหญ่ แต่เพราะมันคือการทลายกำแพงของการรอคอยของความกลัวออกไป ลองดูตัวอย่างที่อาจจะใกล้ตัวคนยุคนี้เข้ามาหน่อยนะคะ อย่างแจนคูมผู้ร่วมก่อตั้ง WhatsApp นะคะ
อ๋อครับ WhatsApp นี่ใช้กันทุกคนเลย
ใช่ค่ะ พื้นเพเดิมของเขามาจากครอบครัวที่ค่อนข้างลำบากนะคะ อพยพมาจากยูเครนมาอเมริกา เคยทำงานเป็นภาระลงด้วยซ้ำค่ะ
โหจริงเหรอครับ
แต่เขามีความสนใจเรื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็ตัดสินใจเรียนเขียนโค้ดด้วยตัวเองเลยนะคะ
เรียนเองเลย
เรียนเองค่ะ เขาไม่ได้รอให้มีใบปริญญา ไม่ได้รอให้มี connection เยอะแยะ แต่เริ่มจากสิ่งที่เขาสนใจ แล้วก็ลงมือทำมันจริงๆ
ครับ
จนสร้างแอปที่เปลี่ยนวิธีสื่อสารของคนทั้งโลก แล้วก็ถูกซื้อไปด้วยมูลค่ามหาศาลเลย
สุดยอดจริง ๆ ครับ หรือถ้ามองไปที่รุ่นใหญ่อย่างริชาร์ดแบรนสันแห่ง Virgin Group จุดเริ่มต้นเขาก็ไม่ได้หรูหราเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่เลย
เริ่มจากทำนิตยสารนักเรียน ขายแผ่นเสียงทางไปรษณีย์ ตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่ได้รู้เรื่องธุรกิจลึกซึ้งอะไรมาก ไม่ได้มีแผนธุรกิจเป๊ะๆ
ไม่มีเลยค่ะ
แต่เขามีความกล้าที่จะลองผิดลองถูก เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จนขยายอาณาจักร Virgin ไปสู่ธุรกิจเยอะแยะอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้
สิ่งที่เชื่อมโยงคนเหล่านี้ไม่ใช่ความพร้อมตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ แต่เป็น mindset ค่ะ
Mindset
ใช่ค่ะ mindset ที่กล้าใช้สิ่งที่มีอยู่ไม่ว่ามันจะน้อยแค่ไหนก็ตาม ให้เป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็อาศัยการลงมือทำจริงนี่แหละ เป็นครูที่ดีที่สุด
อืม
พวกเขามองว่าการเรียนรู้ที่แท้จริงมันเกิดขึ้นในสนามรบ ไม่ใช่แค่ในห้องเรียนหรือในตำรา
น่าคิดนะครับว่าบางทีการลงมือทำเนี่ยอาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งของการวางแผนที่ทรงพลังที่สุดก็ได้นะครับ
ยังไงคะ
เพราะมันให้ข้อมูลที่แม่นยำกว่าการคาดเดาทำให้เราปรับทิศทางได้เร็วกว่าคนที่ใช้เวลาทั้งหมดไปกับการวางแผนจนเป๊ะ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เริ่มทำสักที
จริงค่ะ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับเรื่องความกลัวนะคะ ที่เป็นอุปสรรคใหญ่ของหลาย ๆ คนเลย
ครับ ความกลัวนี่ตัวดีเลย
ใช่ค่ะ กลัวล้มเหลว กลัวเสียหน้า กลัวคนวิจารณ์ กลัวเสียเวลา กลัวเสียเงิน สารพัดความกลัวเลยค่ะ ที่ทำให้เราไม่กล้าก้าวออกจาก comfort zone
ครับผม
แต่สำหรับคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย เขาไม่ได้ไม่มีความกลัวนะคะ
อ้าว ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ เขาก็กลัวเหมือนกัน แต่เขามองความกลัวและความล้มเหลวในมุมที่ต่างออกไป
มุมที่ต่างออกไป หมายความว่ายังไงครับ
คือเขามองว่าความล้มเหลวมันไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะคะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้
อ๋อ
เป็นข้อมูลที่มีค่ามากๆ อีลอน มัสก์เขาพูดทำนองว่า ถ้าคุณไม่เคยล้มเหลวเลย แสดงว่าคุณยังไม่ได้พยายามสร้างนวัตกรรมที่ใหม่พอ
ครับ เคยได้ยินเหมือนกัน
การทดลองยิงจรวดของ SpaceX ที่ระเบิดไปหลายครั้งนะคะ ถ้ามองแบบผิวเผิน มันคือความสูญเสียมหาศาลเลย
ใช่ครับ เสียเงินเยอะมาก
แต่ถ้ามองในมุมของการเรียนรู้ ทุกครั้งที่ระเบิดมันคือข้อมูลที่ทำให้รู้ว่าต้องปรับปรุงตรงไหน เพื่อให้เข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆ
เหมือนเปลี่ยนมุมมองจากล้มเหลวเท่ากับจบเป็นล้มเหลวเท่ากับบทเรียนหรือข้อมูลเพื่อไปต่อ
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลย ถ้าเรามองว่าทุกความผิดพลาดคือบทเรียน มันจะทำให้เรากล้าที่จะลองมากขึ้น กล้าที่จะเสี่ยงอย่างชาญฉลาดมากขึ้น
ครับ
เพราะเรารู้ว่าถึงแม้ผลลัพธ์มันจะไม่เป็นอย่างที่หวัง อย่างน้อยที่สุด เราก็ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างกลับมาเสมอ ซึ่งความรู้นี้แหละค่ะ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาวได้ มันคือการลงทุนในประสบการณ์ตรงอะค่ะ ทีนี้บางคนอาจจะแย้งว่า แต่การวางแผนมันก็สำคัญนะ จะลงมือทำโดยไม่มีแผนเลยมันจะได้เหรอ ซึ่งก็ถูกค่ะ
ครับ แผนก็ต้องมีบ้าง
การวางแผนมันสำคัญในการกำหนดทิศทางกำหนดเป้าหมาย แต่ประเด็นคือระดับของการวางแผนก่อนที่เราจะลงมือทำนะคะ
หมายถึงว่า ไม่จำเป็นต้องรอแผนที่มันสมบูรณ์แบบ 100%
ถูกต้องค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มักจะใช้แนวทางที่เรียกว่า Lean Startup นะคะ
Lean Startup
หรือการวางแผนเท่าที่จำเป็นก่อน Minimum Viable Plan ให้พอเห็นภาพรวมเห็นทิศทาง แล้วรีบลงมือทำในสเกลเล็กๆ ก่อนเลย
ครับผม
ทำเป็น Minimum Viable Product หรือ MVP เพื่อทดสอบสมมุติฐานของเรากับตลาดจริง ๆ แล้วเอา feedback ที่ได้กลับมาปรับปรุงแผน ปรับปรุงผลิตภัณฑ์ วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ค่ะ
อ๋อ เหมือนที่เจฟเบโซสเคยบอกว่า เขาตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญตอนมีข้อมูลสัก 70%
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะถ้ารอให้ครบ 100%มันจะช้าเกินไป คู่แข่งอาจจะแซงไปแล้ว เขาใช้การลงมือทำในส่วนที่เหลืออีก 30%เพื่อหาคำตอบและก็ปรับตัวไป
นั่นล่ะค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย ความเร็วในการเรียนรู้และปรับตัวหรือ agility เนี่ยสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบของแผนตอนเริ่มต้นซะอีก
ครับ
แผนที่สวยหรูมากๆ แต่ไม่ได้ลงมือทำมันก็เป็นแค่กระดาษเปล่าๆนะคะ แต่การลงมือทำถึงแม้แผนมันจะไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ มันกลับให้ข้อมูลจริง ที่นำไปสู่การพัฒนาการเติบโตได้จริง ๆ
เพราะฉะนั้นการลงมือทำมันไม่ใช่ขั้วตรงข้ามของการวางแผน แต่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการวางแผนที่มันต่อเนื่อง แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่า
มองแบบนั้นได้เลยค่ะ มันคือการวางแผนภาคปฏิบัติที่ใช้ผลลัพธ์จริง ๆ เป็นตัวนำทางค่ะ ซึ่งแนวคิดนี้ก็นำไปสู่เคล็ดลับอีกอย่างนะคะ คือการเปิดใจยอมรับการลองผิดลองถูกให้เป็นครูของเรา
อืม ลองผิดลองถูก
หลายคนกลัวคำนี้นะคะ เพราะมันดูเหมือนการเดินแบบสเปะสปะไม่มีทิศทาง
ใช่ครับ ดูเหมือนเสียเวลา
แต่จริงๆ แล้วนะคะ มันคือกระบวนการค้นหาที่มีประสิทธิภาพที่สุดวิธีหนึ่งเลยค่ะ
เหมือนทอมัส เอดิสันกับหลอดไฟใช่ไหมครับ ที่ว่าเขาไม่ได้ล้มเหลวเป็นพันครั้ง แต่ค้นพบวิธีที่ใช้ไม่ได้ผลเป็นพันวิธีก่อนจะเจอวิธีที่ใช่
ตัวอย่างคลาสสิกเลยค่ะอันนั้น และมันสะท้อนทัศนคติที่สำคัญมากๆเลยคือ การมองว่าทุกความผิดมันคือการตัดตัวเลือกที่ไม่ใช่ทิ้งไป
อ๋อ
ทำให้เราเข้าใกล้คำตอบที่ถูกต้องมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราไม่กล้าลองวิธีที่อาจจะผิด เราก็จะไม่มีทางรู้วิธีที่มันถูกจริง ๆ ได้เลยนะคะ
มันเหมือนการเดินในห้องมืดๆอะครับ การคลำทางไปเรื่อยๆ แม้จะชนนู่นชนนี่บ้าง แต่สุดท้ายก็จะเจอประตูทางออก ดีกว่ายืนนิ่งๆ เพราะกลัวชน
ใช่ค่ะ เปรียบเทียบได้ดีเลย คนที่ประสบความสำเร็จเขาไม่ได้กลัวการลองผิดลองถูกค่ะ เพราะเขามองว่ามันคือต้นทุนของการค้นพบของนวัตกรรม
ครับ
ทุกครั้งที่ลองแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ความล้มเหลวในสายตาเขานะคะ แต่มันเป็นการลงทุนเพื่อให้ได้ข้อมูลมาพัฒนาต่อนั่นเอง ดังนั้นนะคะ ถ้าเราเชื่อมโยงทุกอย่างที่เราคุยกันมาเนี่ย จะเห็นภาพชัดขึ้นว่าทำไมการรอคอยวันที่พร้อมที่สุด หรือจังหวะที่ใช่ที่สุดเนี่ย มันถึงอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสสำคัญไปได้
ครับผม
คนที่ประสบความสำเร็จเขาไม่ได้รอให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบนะคะ เขาเลือกที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่อง ผ่านการลงมือทำใช่ค่ะ
เริ่มเล็ก
เริ่มจากจุดเล็กๆ แล้วค่อยๆ ต่อยอดไปเรื่อยๆ
ๆ เหมือนการปลูกต้นไม้ที่เราคุยกันตอนแรก ๆ เลยนะครับ ถ้ารอให้ดินฟ้าอากาศมัน perfect ที่สุด ก็อาจจะไม่ได้ลงมือปลูกสักที
ใช่เลยค่ะ
แต่ถ้าเริ่มปลูกวันนี้ถึงแม้ปัจจัยมันยังไม่ครบ เราก็มีโอกาสได้ดูแล ได้เรียนรู้วิธีทำให้มันโต หรือถ้าต้นแรกมันไม่รอด ก็ยังได้บทเรียนไปปลูกต้นต่อไปให้ดีขึ้นได้
ชัดเจนมากค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากเป็นผู้รอคอยโอกาส มาเป็นผู้สร้างโอกาสด้วยการลงมือทำนั่นเอง
ครับผม
ทุกก้าวที่เราเดินไปข้างหน้า แม้จะเล็กน้อยแค่ไหน แต่มันทำให้เส้นทางชัดเจนขึ้น ได้เรียนรู้ได้ปรับปรุงดีกว่าการติดอยู่กับที่ เพื่อรอคอยความพร้อมที่ไม่รู้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่
เพราะสุดท้ายแล้วความพร้อมที่แท้จริง อาจจะไม่ได้เกิดจากการเตรียมตัวจนเป๊ะๆแต่เกิดจากการลงมือทำซ้ำๆจนเกิดความชำนาญ เกิดความมั่นใจขึ้นมาระหว่างทาง
นั่นคือประเด็นสำคัญเลยค่ะ ความมั่นใจ ความสามารถที่แท้จริง มันถูกสร้างขึ้นจากการลงมือทำ การแก้ปัญหาจริง ๆ และการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ไม่ใช่จากการวางแผนบนกระดาษอย่างเดียว ตัวอย่างจากสตีฟ จ็อบส์ก็ตอกย้ำเรื่องนี้ได้ดีเลยนะคะ ตอนก่อตั้ง Apple ในโรงรถกับสตีฟ วอซเนียกเนี่ย
ครับ ตำนานโรงรถ
ใช่ค่ะ พวกเขาไม่ได้มีโรงงานใหญ่ ไม่ได้มีงบประมาณมหาศาล ไม่ได้มีทีมงานพร้อมสรรพเลย
ไม่มีอะไรเลย
แต่พวกเขามีไอเดีย มีความหลงใหล และที่สำคัญที่สุดคือ ความกล้าที่จะเริ่มสร้างสิ่งที่เขาเชื่อมั่น แม้ทรัพยากรจะจำกัดมากๆ
ครับ
การเริ่มต้นเล็กๆ ในวันนั้น กลายเป็นจุดกำเนิดของบริษัทที่เปลี่ยนโลกเทคโนโลยีไปตลอดกาลเลยนะคะ
หรืออย่างอีลอน มัสก์ที่ทำทั้ง Tesla ทั้ง SpaceX ก็ไม่ได้เริ่มจากความพร้อม 100%เลยนะ ทั้งเรื่องเทคโนโลยี ทั้งเรื่องเงินทุน ทั้งเรื่องความเชื่อมั่นจากสังคมในตอนแรกๆ
ใช่ค่ะ ท้าทายมาก
เขาเจอความท้าทายความล้มเหลวนับครั้งไม่ถ้วนเลย แต่เขามองว่าทุกปัญหาคือโอกาสในการเรียนรู้พัฒนา จนผลักดันเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้า เทคโนโลยีอวกาศให้ก้าวหน้าไปอย่างที่เราเห็น
ทั้งสองกรณีนี้แสดงให้เห็นชัดเจนเลยค่ะว่า พวกเขาไม่ได้รอโอกาสทองที่มันสมบูรณ์แบบรออยู่ แต่พวกเขาสร้างโอกาสขึ้นมาเอง ด้วยการลงมือทำในสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองว่าบ้าบิ่น หรือไม่พร้อม
ครับ
การลงมือทำนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เปลี่ยนความเป็นไปไม่ได้ให้กลายเป็นความเป็นไปได้ขึ้นมา ดังนั้นนะคะ mindset ที่มันต่างกันอย่างชัดเจนเลยก็คือ คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่า ถ้าฉันมี เงินทุน เวลาความรู้มากกว่านี้ ฉันจะ
ครับ ติดคำว่าถ้า
ใช่ค่ะ ซึ่งมันมักจะนำไปสู่การผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ แต่คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะถามตัวเองกลับกันค่ะว่า ตอนนี้ฉันมีอะไรอยู่บ้าง แล้วฉันจะเริ่มทำอะไรกับมันได้เลย
อ๋อ มองที่สิ่งที่มีอยู่
ใช่ค่ะ
เหมือนริชาร์ดแบรนสันที่เคยบอกว่าตอนเริ่ม Virgin Airlines เขาไม่มีเครื่องบินเลยนะ แต่เขามีไอเดีย มีความกล้า มีความสามารถในการเจรจา
ใช่เลยค่ะ
เขามองเห็นสิ่งที่มีคือไอเดียกับความกล้า แล้วใช้มันเป็นจุดเริ่ม ไม่ได้รอให้มีเครื่องบินก่อนค่อยคิด
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนโฟกัสจากสิ่งที่ขาดไปสู่สิ่งที่มี และใช้ทัศนกรที่มีอยู่อย่างจำกัดนั่นแหละ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับผม
เริ่มจากที่มีค่ะ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่าง perfect แค่เริ่มด้วยสิ่งที่คุณมีตอนนี้เลย สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ มันก็วนกลับมาที่จุดเริ่มต้นที่ว่า ความพร้อมแบบ100%เนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีอยู่จริงก็ได้
ครับผม
และการรอคอยมันอาจจะทำให้เราพลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไป สิ่งที่จำเป็นกว่าความพร้อมที่สมบูรณ์แบบก็คือ ความกล้าที่จะเริ่มต้นค่ะ
กล้าที่จะเริ่ม
ใช่ค่ะ แม้จะยังไม่สมบูรณ์ เพราะว่าความสมบูรณ์แบบที่แท้จริงมันถูกสร้างขึ้นมาระหว่างการเดินทาง ไม่ใช่ที่จุดเริ่มต้นนะคะ
คนที่ประสบความสำเร็จดูเหมือนจะเข้าใจเรื่องนี้ดีมากๆเลยนะครับ พวกเขาไม่กลัวที่จะเริ่มเล็กๆ ไม่กลัวลองผิดลองถูก ไม่กลัวล้มเหลว ไม่กลัวคำวิจารณ์
ไม่กลัวเลยค่ะ
แต่พวกเขากล้าที่จะก้าวแรกออกไป และก้าวนั้นเองที่มักจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทั้งในชีวิตและในธุรกิจของพวกเขาเลย
ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่เราอาจจะต้องถามตัวเอง ไม่ใช่ฉันพร้อมหรือยัง แต่อาจจะต้องเป็นฉันจะรอไปถึงเมื่อไหร่
อืม
ถ้าเรากำลังรอวันที่ทุกอย่างมันลงตัว วันนั้นอาจจะไม่มีทางมาถึงก็ได้นะคะ ถ้าเรากล้าที่จะเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ เราอาจจะกำลังสร้างวันที่พร้อมนั้นขึ้นมาด้วยตัวเราเองก็ได้ค่ะ
ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ และอยากพัฒนาความคิดเพื่อเปลี่ยนชีวิต กดติดตามช่อง ThinkerPath Podcast ไว้เลยครับ เพราะเราจะกลับมาพร้อมแนวคิดดีๆ แบบนี้ทุกวัน แล้วเจอกันในตอนต่อไปครับ
แล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะ